วันนี้อากาศดี เก็บเห็ดอีกเลยจ้า ไปทางบ้านน้องแปก ทางสะพานดิงดองนี่ล่ะไปสองเลยจ้ามื้อนี้ <laughs> มีครูจ้าแม่นะมีครูเด้อมื้อนี้เด้อ ให้มานเด้อบัดนี้เด้อมื้อนี้เด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ้อกับแม่นาอีกเนาะจ้า ในเสาร์ของวันที่สิบห้าตุลาหกห้าเนาะจ้า พิกัด บ้านหนองแปกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกข้างเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สายฝนปล่อยๆมาท่ามกลางสายฝนเนาะจ้า มาตามไปเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังบ่เนาะจ้ามื้อนี้เนาะตามแม่นามาเลยจ้า โอ้ยไปต่ออยู่บ่
มามาเห็นสองดอก
ฮะ
อยู่นี่สองดอก
โอ้ยมันแหงขืบ ใช่ล่ะ
ที่ที่ดอกหนึงอยู่
โอ้ หอยว่าสิบ่มีเห็นมีอยู่สบ่
นี่ตัวงามใช่ไหม
โอ้ยมันแหงเมิดแนมหาหยังก็บ่เห็น
เอ้ยงามงาม
ใช่โอ้ผุด
นี่มาสิอีกดอกนึงสิ
โอ้นั่นบ่อ่ะ ยังดอกน้อยๆว่าสิเบิดบ่เบิดบ่สิให้ไปอีดีบ่ว่าสิเมื่ออยู่นี่
สิออกไปเรื่อยๆนะนี่
จมเมือดเมือดอยู่ส่วนเมื่อก็บ่เมื่อเอาเบิ่งไปให้มันคักๆก่อนนะ ใจคือมาคักแต่ยามว่างก็ส่วนแต่มาป่าบอกว่ามื้อนี้ฝน ตกฝนตกก็อยากมาเอาเบิ่งสิพาไปให้เพิ่นหนาวเบิ่งก่อนนะ ฮะ
เห็นอยู่สิ
มันคือดอกใหญ่แท้
กำลังงามๆโอ้ยกำลังงามๆเลย
โอ้ยจูมงามแท้
โอ้โอ้ยมือไปเฮ็ดหักเด้อ
โอ้ยแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยแป๊ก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 อยู่ฝนก็ได้อะ เออ
โอ้
ใส่จะเห็นดอกนั่นบ่พี่คอยเห็นดอกนี่ใส่จะเห็นดอก โอ้
พี่พี่มาเอา โอ้ยงามคือกันเลย
งาม โอ้ย คอยเห็นดอกนี่จะเห็นดอกนั่นวะอ่ะมามาพี่ดอกพี่ พี่คอยเห็นดอกหน่อยๆนี่ นั่นดินี่ นี่เออนั่นน่ะอยู่เย็บเย็บนี่ละนี่ละนั่นละ
โอ้ ถ้านั้นใบใหม่พกมันเดียวบ่เห็น
เจ้าเห็นดอกใหญ่นะคอยตาดีเลยคอยเห็นดอกน้อย <laughs> เมื่อปานยังเห็นอยู่ ใช่ล่ะ หมุนอ้อมอยู่อู้ <laughs> อ้อมอยู่พวกนึงหันกระกายไปนี่ตัวเราคือว่าเห็น
มันเหมือนมันบ่ถือ
เขาว่าถือข้างเนาะแนวมันเหมิดเบิ่ง
โอ้สองเห็นไหม
ฮะ
สอง
สองสองดอก
สองดอกเลย
เอ้ยแนวมันเหมิดไรผมก็บ่เห็นแล้วเจ้าเห็นกับตาดีกว่าข่อยคนตัว เออ หามึงอีกคนสันอ้อมอยู่นี่ล่ะ <laughs>
อ่ะ
เอ้ย
งามงามเลยยังกินยัง
ไม่เฮ็ดจังได้สันมันแห่งฝนมาล่ะ เอ้ย ใช่ล่ะ โอ้ยฝนแห่งมาเม็ดใหญ่ใช่ล่ะ
ใบใหม่ปกอยู่สิ
ไม่ไหวโฟกสิ
สวย
โอ้ยเมื่อคืนนี่หนาวจนจะอาบน้ำบ่ได้ คิดว่าสิเบิดฝนคือบ่เบิดเนาะบัดนี้เนาะ
มาแล้ว
ฝนมาอีกแล้วจ้าฝนอีหยังเนาะ พายุอีหยังเขาอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าจะสีหนาวลมหนาวแม่นหนาวลมฝนนี่บ่ ฟ้าครึ้มเบิดล่ะมามาเห็นอยู่บ่
โอ้เห็ดแดงดอกนี้
ฟ้าครึ้มปานนี่ อือ
โอ้พี่พี่มา เห็นแล้ว สองดอก
โอ้ยฟ้าครึ้มพักเฮ้อต่อแห้งหลาย
อืม อย่าซื่อๆเลย
มนอับหับ
อืม เอ้ยมีสองดอกงามอยู่
สิได้หรือบ่ได้น้อมื้อนี้ฝนก็เฮ็ดปอกแปกปอกแปกมา อ้าวฝนมาเม็ดปักใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มามาครับพี่
เนี่ยสิส่วนกันเมื่อยามใดก็พอยามนั้นน้อสิได้เมื่อบ่น้อมื้อนี้น้อ
อืม
บ่แข่งอย่าแข่งฝนอ๋อเขาสิลงบ่ลงบ่ได้เด้ อู้ ลมมาก็ต้องท่วมห้องอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใจบ่มักดีมาบ่ได้ได้ไผก็ได้เก็บ บอกหัวอีก อ้าวไปทางนั้นโลภขนาดขึ้นได้บ่วูบาดนี่ ไปแจได้เนาะ เละปาน โอ้ยอ๋อลงจูงเจ้า ลงจูงจังได๋เละปานนี่เนาะ ขึ้นนะ อ้าวสู้สู้ พอน่ะเอ้ยสู้สู้เด้อ ปานนี้มันสิไปได้เนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยหอยเพิ่นเมืองไทยอยู่บ่ล่มอีก <laughs> โอ้ เละเป็นเละ <laughs> หล่มปางงางเอ้ย อ่ะอ่ะ ไปไหนอยู่บ่
ใช่อีหยัง
ข้ายังเละ
คือเกียร์บ่มีบ่
บ่ได้ บ่เข้าเกียร์ โอ้ยฝนกะลิ่นแห้งหยาก อ่ะเออ หมุนไปหมุนไปน้อยก็ล่มอีก อ่ะไป เละเป็นเละเรื่องหนทางนี่ กำลังสิแห้งฝนมาอีกพายุมาอีกโอ้ย ไปได้บ่เรามองนี่ก็ได้เอาเอา มาเบิ่งบรรยากาศเด้อพ่อแม่พี่น้อง คน <laughs> มาหาเห็ดคนเอา อย่าล่มเทื่อสองเป็นเด็ดขาด สู้สู้สู้ใจมาก ทางใหม่ก็เละคือเก่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางดีๆเอาอ่า จำล้อเลยบ่ ว่าสิดีก็บ่ดีเนาะทางนี่ก็ได้ ทางไรก็เละคือเก่า อืมอย่าเพิ่งเด้อ อ่ะ โอ้ยยกก็บ่ขึ้นบัดนี้ ถอยซะก่อนถอยกลับซะก่อน
ตายตาย
ถอยกลับซะก่อนพอโอ้ยขอยเปียกเปื้อนเบิดเอาถอย โอ้ย บ่บ่บ่กระตาไปก่อน โอ้ย จามหลอดอ่ะเนี่ย ยังสิปวดแต่ว่าถอยมาก่อน
ไปเลย
โอ้ยมันคือสิปวดเอายกยกยกสั่นยกมานี่ยกใส่กันมานี่ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาไปได้ยี่ดอกวันนี้ คอยเบิ่นไปเลยเมื่อคอยจับไว้
ไปจะไหนมันสิตกเอาหลอดน้ำมาซะก่อน
เออจะคอยเบิ่นไปเลย
ว่าได้จะเอาหลอดน้ำขึ้นมานี่ก่อน
อืออ่ะ อ่ะคอยไปบัดนี้ โอ้ยจำหลอกมับ โอ้ยสิเมื่อมันก็เละคือเก่า จำหลอกเอ้ยบัดนี้เอาเอา เอา โอ้ยปีนขึ้นเป็นหยังนอบัดนี้นอ เอาปีนขึ้นไป โอ้ยหลงสุดทางหันสุดทาง ว่าสิเมื่อทางนี้ก็เละคือกันพุ่นน่ะ เอาเอาเอา โอ้ ทางเละพี่น้องเอ้ยบ่ทันแหงอยู่ อืออืออือออกไปได้บ่ล่ะ มาทางเละอีกบ่ไม่มีทางเว้นอีกบ่ เอาคอยลงมานี่ละ อือ อือเอาจุกเอา อือ โอ้ยยังสิเละคักเละแน่แท้ อ่าเว้นเข้าป่าอีกแล้ว เป็นอึดเนาะ <laughs> มาตามหาเห็ดกอทางเละๆก็ตามหาไปเรื่อยๆแหละเอาเว้ยสิได้แกงตัว นี่ สองหลอกติดกันงามๆนี่ต้องจูมนี่ อือ สามสิเมื่อหอดเฮือนสิได้แกงใหญ่อยู่บ่จัก
โอ้มันติดกันเลยเนาะ
ติดตัวดอกงามๆ
ติดกันเลยดอกงามเลยอ้าว
ทางก็เละเป็นเละ
อ๋อ
เห็ดก็เล่มเอาเอาเบิ้ง
จูมหนึ่งงามอยู่
<laughs> ลูก
อ่า
แดงเห็ดก่อเห็ดแดงนาบ่นะ
เฮ็ดยังนาจ้ะ
กำลังสีบานงามๆเลย มามามาย่างไก่ย่างสองดอกย่างงามนี่
เดี๋ยวล่ะ
นั่นเด้จูมงามๆเลย
โอ้ ที่สร้างลบหน้าลบตา
งามๆเลย
อ
อืมื
ม สวยๆเลย อันนี้ก็หนองเพิ่น
ดอกน้องกับเอื้อยเพิ่นอยู่นำกัน
เออ
มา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 พี่ ข่อยพ่ออยู่เจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่นี่ <laughs> นี่เด้
โอ้คือดอกงาม
นั่นเจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่นั่น
เจ้าของมาบ่ทันหอดโอ้ยหอดแล้ว
มา มาเด้ให้ซะเด้อเฮ็ดแห่งอึด <laughs> เออ
โอ้ย
ไปกำลัง <laughs> มาเฝ้าอยู่
นี่อันนี้กินไป
เอาซะเนาะ
กินไปเบิดแล้วนี่
ตัวนี้กินไปเบิดบ่ห้อยเรือตัวนี้
อืม ให้เรือหน่อย
ห้อยห้อยเรือหน่อยก็กิน มาแบบทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย
มาเอา
ฝนกะลิ้นทางกะเละ
เห็นแล้วดอกนึง
ใจมักเอาเลยใครแน่ นี่โฮมละดอกสองดอกอยู่ พอได้แก่เมื่อยแกงหวานๆแก่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะดอกนึงงามๆพอมาเอา
อุ้ยงามคักเลย
โอ้ย รถก็บ่ได้ดับเครื่อง ว่าแต่สิบ่มีเละเป็นเละก็ยังมีให้เก็บอยู่ สิได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้ <laughs> พูดน้ำ น้ำไหลเรือนเรือนอยู่พี่น้องเอ้ย หันจากมา มามันสวง พูดน้ำ ออกขาวบานคือมาอยู่จังซี่ <laughs> เย้บ่ตา
นี่ไง
ที่ดอกเดียว โอ้ยตัดเอาแต่ขามันนะ เออ โอ้ย
โอ้ย ขี้ดินเขาพ่นหลาย
<laughs> มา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 
อืม
<laughs> จุ่มหนึ่งทั้งโคนโพนนั่น
กำลังแตกออกมาเนาะ
เออ เออ
อืมจุ่มคำลำบ่บาดนี่
อืม เอาแล้วเนาะจ้าอะไรเวลาสมาภาคควรแล้วเนาะจ้าสิลาพี่ละน้องได้บาทนี้ ฝนก็มาแห้งแห้งพี่น้อง เฮ็ดแม่นากะได้แต่เฮ็ดกอแล้วจ้า อืมเดี๋ยวบ่ได้หลายดอกพ่อแม่พี่น้องแต่แกงนึงอยู่จ้า เพิ่นส่งสิเบิดแล้วล่ะ คัน บ่แดดออกบ่หยังอีกคือสิบ่ได้มาดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พี่สิแม่นเทื่อสุดท้ายแล้วสิมา อ้าไรซ้ำนี่ก็เอา สุดท้ายนี่แม่นะบ่มีหยังหลายให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งด้วยความสุขความเจริญนะจ้า ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้าเด้อ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องซ้ำนี่แล้วเนาะจ้าพอกันไหมเฮ็ดบดหรือว่าเฮ็ดหยังคุณเนาะจ้าเนาะหรือว่าแนวใดพุ่นล่ะ สวัสดีจ้า ตอนไปไปทั้งสะพานนี่จอง ขามามาทั้งน้องจองมาทั้งเขื่อน ตอนไปไปทั้งสะพานนี่จอง ขามามาทั้งน้องจองมาทั้งเขื่อน งาม